สำหรับไว้เดินเล่น จะเป็นป่า นี่ก็จะเป็นแผนที่ ในป่าว่ามีอะไรมั่ง เด็ก วิ่งตามหมาเหนื่อย หอบเลย no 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 เนี่ยค่ะ คือมันเป็นป่าข้างบ้านเองนะ เขาจะทำป่า เลี้ยงป่าไว้เพื่อ ให้ชาวบ้านให้เด็กๆได้มาเดิน กับธรรมชาติ ที่อยู่ไม่ห่างบ้าน เขาจะเป็นป่าอนุรักษ์ อนุรักษ์ไว้ บ้านเขาถึงอุดมสมบูรณ์ คิดว่ามีเห็ดหูหนูไหม ไม้แห้งๆ ไม้แห้งๆ เห็ดอาจจะเกิด